ว้าว Cool สวยงามเลยค่ะทุกคนลงตรงนี้เลยนะคะว้าย อ่า สะดวกมากเลย โอ้ลงสะพานมาก็ถึง Ambassador เลยนะคะ เราจะไปกลับรถตรง Ambassador นะคะ ทุกคนไป ไปอาบแดดกันนิดนึงนะวันนี้นะทุกคนค่ะ ออกมารับโอโซนนิดหน่อยนะคะ โอ้ ขึ้นสะพานไปลงที่ไหนนะ ขึ้นไปเลย ขึ้นไปลงตรง Ambassador เลยโอเค ถนนเปิดแล้วค่ะ นี่สะพานตรงนี้เปิดแล้ว โอเค นะคะแล้วก็จะขึ้นเลย ว้าว Wunderschön <laughs> วันนี้ตัดสินใจออกมาแต่เช้าเพราะว่าเออมาสำรวจถนนนะคะเพื่อนๆ จะพาเข้าไป <laughs> อาบแดดนะคะ เออ ที่กลับรถเราไม่มีแล้วแถวนี้นะ เลย Ambassador ไปมีที่กลับรถหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะคะ เราจะชิด ชิดฝั่งไหนดี อู้ข้างหน้าคืออะไร อ๋อ ไปได้อยู่ ไม่ได้มานานเราก็ มีความงงเล็กน้อยนะคะทุกคน ไม่มีที่กลับรถนะคะ โอ้โห ยาวเลย ไม่มีที่กลับ โอ้ ตรงนี้กลับได้ไหม อืม โซ ถึงนี่แล้วนะคะทุกคน ไฟแดง อ๋อ ไฟแดงนี้ที่ตัดไปทางห้วยใหญ่นะ ซ้ายมือ อืม พี่เบนซ์ Mercedes-Benz ค่ะ โอ้ เราก็เลยมาตรงนี้แล้ว โอ้ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว เราก็จะไปที่ เราจะเลยไปเลยนะคะทุกคน เลยบ้านอำเภอไป ไปบางเสร่ก็ได้นะคะทุกคน เพราะว่า ไม่อยากย้อนกลับไปแล้วนะ โอเค เดี๋ยวไปอาบแดดกันที่บางเสร่กันนิดนึงนะวันนี้นะ สี่นาที เร็วมากนะคะ วันนี้ขับรถเร็วมากเลย รถโล่งเช้าอยู่นะทุกคน ตอนนี้ก็หกโมงกว่าๆนะคะ โมงเช้าถนนโล่งอยู่ ต้องขับรถด้วยความระมัดระวัง เพราะว่ายังมีทำถนนอยู่ด้านหน้านะคะ โอ้ยโอ้ เช้าเช้าอยู่ถนนก็ โล่งอยู่นะคะ วันไหนตื่นเช้าถึงจะได้ <laughs> ออกจากบ้านนะทุกคนค่ะ เพราะถ้าตื่นเลย ตีห้าหรือหกโมงเช้าแล้วดิฉันก็จะไม่ออกมานะคะ ทุกคนวันนี้ตื่นเช้า ก็เลยนี่นะคะ ได้จะออกมาเก็บบรรยากาศให้เพื่อนได้ดูนะ หกนาทีผ่านไปนะคะ เราจะถึง สัตหีบหรือถึงบางเสร่ตอนกี่โมงนะคะ ลองดูนะ ทุกคนใช้เวลา น่าจะประมาณสิบนาทีนะทุกคนหรือว่ายังไงนะ เพราะว่าตอนนี้รถโล่ง โอเคนะคะ จะไปนอนอาบแดดกันบ่ายๆสบายๆนิดนึงวันนี้นะคะ เพราะว่าอะไรคะ อยากมาลงน้ำทะเลด้วย อากาศดีดีมากวันนี้ โอเค โอ้ เราถึงไหนแล้วคะ ยังไม่ถึงนะคะ ข้างหน้าเป็นแยก เข้าไปที่ เข้าไปที่ เขาชีจันทร์ได้นะคะ ซ้ายมือ โอ้ ตรงนี้ไฟแดงเปิดใช้แล้วค่ะ มีเซเว่นตรงนี้ ถนนเริ่มดีขึ้นเยอะมากเลยนะคะ โอ้โห วิ่งสะดวกมากเลย ต่อไปนี่ตามแยกต่างๆ แล้วก็ไม่ต้องชะลอนะคะ โอ้โห สะดวกสบายจริงๆ เราก็วิ่งเลนกลาง เพราะเราขับ กลางๆนะคะ ถ้าเรารีบเราก็ออกขวาไปเลยนะคะ ทุกคนวิ่งเร็ว โอเค เราจะออกขวาเพราะว่าตอนนี้ ข้างหน้าเขาค่อยๆคลานนะคะ เรานู่น จะไปเลยนะคะ เพราะว่าเรา จะถึงหาดให้เร็วที่สุดนะคะ เพราะว่าจะได้มีเวลาเดิน ที่ชายหาดด้วยนะคะ ทุกคน ข้างหน้าเป็น ซ้ายมือคือสวนนงนุชนั่นเองนะคะ โอ้ ว้าว โอ้ไฟแดงค่ะ โซ่เปรมเซน เปรมเซน สวนนงนุชพัทยา แล้วข้างหน้าก็จะเป็นบางเสร่โอ้ดิฉันมาถึงบางเสร่ได้เพราะตื่นเช้านะคะ ไม่ได้มานานเพราะว่าตื่นสายแล้วก็ไม่สบายตอนนี้ <coughs> ไอนิดหน่อยอยู่ แต่ก็โอเค ขากลับนี่จะพาเข้าไป ด้านสวนนงนุชนี่นะคะทุกคน โอ้ข้างหน้าทำทางนะคะ เราจะเข้าอีกเลนหนึ่งเลยนะ อืมดิฉันจะเข้าได้ไหมล่ะเนาะคุณผู้ชมจะมีทางให้ดิฉันเข้าไหมถนน สะพานตรงนี้ยังไม่เสร็จนะคะ โอ้สะพานนี้ยังไม่เสร็จ ดูด้านหน้าเราจะเข้าได้ไหมอ่าโอเค แยกข้างหน้านั่นเอง เป็นแยกที่เราเข้าประจำนะคะ นี่ค่ะ เราจะยูเทิร์นด้านหน้ามียูเทิร์นไหมเออยูเทิร์นหายไปแล้ว Where is the U-turn? อ๋อยูเทิร์นปิดแล้วนะคะ ทุกคนไม่สามารถแล้วนะ Oh my god อ่าฮ่าฮ่าฮ่าโอเค ไม่เป็นไรนะคะ ฉันจะไปยูเทิร์นด้านหน้านู่นนะคะ มียูเทิร์นด้านหน้า โอเค น่าจะไปยูเทิร์นตรงไฟแดงนะคะ ทุกคน ใช่ไหมอ๋อ ข้างหน้าเรามียูเทิร์นได้ โอเค Very nice very nice จะตามรถคันข้างหน้าไปนะคะ